Freestyle วันพักนะครับ วันพักเป็นวันอะไรที่แบบว่าเราจะต้อง recovery ฟื้นฟูนะครับกล้ามเนื้อสภาพร่างกายหลังจาก เราฝึกหนักนะครับ เราจะต้องทำจิตให้ว่างนะครับ หากิจกรรมทำนะครับ อะไรที่ไม่ใช่เป็นการฝึกแรงต้านนะครับ ไม่ใช่ว่าวันพัก cardio เบาๆอะไรได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเล่นแบบฟุตบอลเล่นอะไรพวกนี้ได้นะครับ ที่เป็นโซน2นะครับ อย่าไปฝึกอะไรที่มันหนักนะครับ ก็คือมันจะเครียดเข้าไปใหญ่นะครับ ร่างกายมันจะต้องการหนึ่งครับ ก็คือ ไล่กรดแลคติกนะครับ การ cardio เนี่ยครับวิ่งจ็อกกิ้งหรือกระโดดเชือกเนี่ยก็คือเป็นการไล่กรดแลคติกนะครับ เมื่อเราก็คือถึงโปรแกรมหลักที่เราฝึกหนักกันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ร่างกายจะต้องการสารอาหารมากๆนะครับ เข้าไป recovery ฟื้นฟูกับร่างกายนะครับ ก็มีเพื่อนถามว่าทำคอนเทนต์แบบนั้นนะก็คือไม่กลัว ใครเขาไม่ชอบมั่งนะครับ ไปทำคอนเทนต์ลูกกิ้งอย่างเดียวบ้างอะไร คือสำหรับผมนะครับ ผมเอาความจริงมาพูดนะครับ ผมไม่กลัวนะครับ ผมเอาความจริงมาพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวย์อาหารเสริมบาบานะครับ เพราะว่าปกตินะครับ ก็ไม่มีใครชอบผมแล้ว ปกติก็นิสัยผมเป็นคนตรงๆ ไม่มีใครชอบผมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมไม่ซีเรียสนะครับ ที่ว่าใครจะชอบไม่ชอบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่เกลียดก็คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เกลียดการบูลลี่อะไรเป็นคนที่เกลียดอะชอบเอาชนะคน ก็คือตั้งแต่เด็กๆอะเรื่องกีฬาครับ ถามว่าคนรักผมมีไหมมีนะครับ คนรักเป็นหมื่นนะครับ แต่คนเกลียดนะครับเป็นแสนนะครับ เพราะผมเป็นคนขี้โม้นะครับ โม้มากแรงนะครับ ก็เลยจะมีคนเกลียดผมมากกว่าคนชอบนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดมาเพื่อโม้นะครับ